เมื่อเบนต้องมาเจอกับอาบิโดอีกครั้ง และรอบนี้มันก็ได้กลับไปเป็นร่างเดิมของตัวเอง แถมในตอนนี้จูลี่ก็ยังทำตัวแปลกๆไป เหมือนอยากให้เบนพาไปขยี้ช่วงล่าง และเรื่องราวในตอนนี้จะเป็นยังไง เตรียมตัวรับชมกันได้เลยครับ เริ่มเรื่องมาที่ร้านเบอร์เกอร์ชัก ตอนนี้พวกเบนก็กำลังมากินเฟรนช์ฟรายแซ่บกันที่นี่ และในตอนนั้นเองก็ได้มีรายการทีวีหนึ่งเด้งขึ้นมา ซึ่งก็เป็นรายการโชว์ของเบนเทนิสันกับเหล่าฮีโร่ เบนที่กำลังนั่งดูอยู่นี่ก็ถึงกับเหวอไปเลยนะ ว่ากูไปทำรายการนั้นตอนไหน ไม่รอช้าพวกเขาก็ได้รีบนั่งยานไปที่นั่นในทันที เพื่อจะรู้ให้ได้ว่าใครบังอาจปลอมตัวเป็นเบนขึ้นไปโชว์ เกวนได้ลองเช็คดูในเว็บที่ขายบัตรเข้าชม ก็เรียกได้ว่าขายหมดเป็นเทน้ำเทท่า แฟนคลับของเบนนี้มีอยู่ทุกมุมโลก ไม่นานนักพวกเขาได้มาถึงสถานที่จัดงาน แต่ยามก็บอกว่าพวกมึงเข้าไม่ได้ต้องมีบัตร เบนจึงได้แปลร่างเป็นเอเลี่ยนให้มันดูแม่งเลย นี่ไงบัตรกู VIP พอไหม ในตอนนี้ละครเวทีก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เป็นการต่อสู้ของเบนและวิลแกตไอเบนตัวจริงที่ดูอยู่นี่ก็ถึงกับรับไม่ได้ มึงแสดงเป็นตัวกูก็แสดงมันดีๆหน่อยได้ไหม แต่ใครคิดว่าไอเบนนี่แย่แล้วยังมีคนที่แย่กว่า เมื่อเกวนเทนได้ปรากฏตัวขึ้นโหแม่คนเธอ กูนึกว่าสกอยเต้นอาราบิก พวกเขาไม่มีใครพอใจในการแสดงครั้งนี้เลย จึงได้พากันบุกเข้าไปหาผู้จัดการ ซึ่งมันก็คืออาบิโดของเรานี่เอง มันก็ได้บอกกับพวกเบนว่าช่วงนี้ข้าวยากหมากแพง อะไรที่หาตังค์ให้กูแดกได้กูก็ต้องทำไปก่อน อาบิโดไม่สามารถออกไปจากดาวดวงนี้ได้ ก็เพราะวีรกรรมที่เบนนั้นเคยก่อไว้ แถมตอนนี้ก็ไม่มีอัลติเมทริกอีก ชีวิตโคตรสุดแสนจะรันทดเลย เบนได้บอกให้มันหยุดทำการโชว์นี้ลงซะ แต่อาบิโดก็ไม่ยอมหยุดและพยายามวิ่งหนีออกไป เบนที่วิ่งตามมาก็ได้เจอกับสวอมไฟนั่นก็ทำให้เขาแปลกใจว่าเมื่อกี้อาบิโดมันยังบอกกูอยู่เลย ว่าไม่มีอัลติเมทริกแล้ว ไม่รู้แหละเบนก็ได้แปลร่างเป็นวอเตอร์ฮาซาร์ดเข้าไปสู้ฐานะของมันนอกจากสวอมไฟแล้วก็ยังมีบิ๊กชิลแต่ตัวนี้แดกเยอะไปหน่อยนะลงพุงเชียว สู้กับเบนไปสักพักมันก็ได้เปลี่ยนตัวเอาตัวใหม่มารอบนี้เป็นฮิวมาก็ซอใส่แว่นกูจะรั่วเลยทีนี้ แต่ดูเหมือนว่าเอเลี่ยนพวกนี้จะเป็นของปลอม เพราะอาบิโดตัวจริงนั้นถูกเกวนและเควินจับตัวไว้ได้ เรียบร้อยเลยความแตกแล้ว เบนจะได้บอกให้พวกมันอธิบายเรื่องนี้มาอาบิโดก็เลยบอกว่าที่ข้าต้องทำนั้นก็เพื่อความอยู่รอด ก็แบบที่บอกพวกมึงไปตอนแรกไง ก่อนที่จะมาทำแบบนี้ ฉันก็รวยแต่เขือ และก็วิทยุสื่อสารข้ามจักรวาล ก็เลยใช้มันตามหานักแสดงมาร่วมงานด้วย จนสุดท้ายก็ได้พวกนี้มา เบนก็บอกว่ามึงนี่มันสร้างแต่ปัญหาจริงๆ ก่อนหน้านี้ก็พยายามจะฆ่าพวกกู แถมตอนนี้มาเอาหน้าตาของกูไปหากินอีก อาบิโดก็เลยขอเบนว่าขอแสดงจัดโชว์อีกครั้งนึงได้ไหม ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เบนที่ใจอ่อนก็เลยอนุญาต แต่ถ้าอาบิโดนำชื่อเสียงของเขาไปทำเสียหายอีก ครั้งหน้าเราได้เจอดีกันแน่ หลังจากที่ผู้เบนกำลังจะกลับไปฮิวมันก็ซอก็ได้เข้ามาบอกว่า จริงๆ แล้วอาบิโดนั้นมีแผนร้าย เขาไม่ได้จัดแสดงโชว์เพื่อหาเลี้ยงชีพอย่างเดียว แต่ยังเอาเงินไปซื้ออุปกรณ์จากต่างดาว เพื่อจะมาประกอบเป็นระเบิดทำลายล้างโลก และเมื่อผู้เบนได้แบบดูมัน มันก็เป็นเหมือนที่ฮิวพูดจริงๆ อาบิโดกำลังประกอบระเบิดทำลายล้างอยู่ ไม่รอช้าผู้เบนก็ได้บุกเข้าไป อาบิโดจะให้บิ๊กชิลและสวอมไฟมากันเอาไว้ แต่ด้วยประสบการณ์ที่ห่างชั้นพวกมันก็ได้ถูกเบนกระทืบจนเละ เขาได้เข้าไปต่อยกับอาบิโดตัวต่อตัว แต่มันก็หาทางหาจังหวะเปิดใช้งานระเบิดนี้จนได้ สุดท้ายการระเบิดก็ได้เกิดขึ้น แต่ก็เป็นแค่การระเบิดเพียงเล็กน้อย จริงๆแล้วอาบิโดไม่ได้ต้องการที่จะทำลายล้างโลก แค่ทำให้ตัวเองกลับไปเป็นร่างเดิมเท่านั้น และตอนนี้มันก็ทำสำเร็จแล้วอาบิโดได้ร่างเกาวินของตัวเองกลับคืนมา มันได้ยุติการล้างแค้นกับเบน และจะขอออกไปจากโลกใบนี้ พูดยังไม่ทันไรมันก็ได้กลับไปเป็นร่างเดิม น่าจะมีการผิดพลาดในตอนที่เบนเข้ามาขัดขวางอาบิโดรู้สึกหงุดหงิดมากๆ ก็เลยด่าเบนไปชุดใหญ่ ฮิวก็เลยเดินเข้ามาขอโทษว่ามันเป็นความผิดของฉันเอง ฉันเป็นคนพาพวกเขามา ฮิวได้บอกว่าก่อนหน้านี้ข้าไม่มีเพื่อนเลย จนกระทั่งได้มาพบกับนายอาบิโด ฉันเลยไปโกหกพวกเบนเพื่อที่จะให้เขามาหยุดยั้งนาย นายจะได้ไม่ต้องไปจากพวกเรา เมื่ออาบิโดได้ยินแบบนั้น ก็ไม่ได้รู้สึกโกรธฮิวนะครับ แต่ดันไปโทษเบนแทน เพราะมึงกูถึงต้องเป็นแบบนี้ ถึงในตอนนี้เขาไม่มี Ultimatrix แต่เขาสามารถแปลร่างเป็นเอเลี่ยนได้อย่างใจนึกอาบิโดจะได้แปลร่างเป็นแลนและเข้าไปแซดกับเบน แต่สุดท้ายเบนก็ได้ใช้ร่าง Ultimate Echo ในการจัดการเขาลงไปได้ เรียกได้ว่าอาบิโดนี่ถึงกับหลับไปเลยนะ แต่ฮิวก็อาสาที่เป็นคนดูแลเขาเอง จากนั้นเขาก็ได้มายกตัวอาบิโดและพากลับไป หลายวันผ่านมาเบนก็ได้พาตัวจูลี่มาส่งที่สนามบิน เพราะเธอต้องไปแข่งขันเทนนิสสุดสำคัญ แต่ในขณะนั้นก็ได้มีข่าวทางวิทยุรายงานว่าไอเซอร์เพนไม่ได้ก่อเรื่องอีกแล้ว เบนจะได้ขอตัวจูลี่ไปจัดการกับมัน นั่นก็ทำให้เธอรู้สึกน้อยใจมากๆ ที่แฟนแทบไม่มีเวลาให้เธอเลย เมื่อเบนมาถึงสถานที่เกิดเหตุ เขาก็ได้แปลร่างเป็นกรุ๊ปเข้าไป แต่เซอร์เพนมันก็ได้ดักรอเขาอยู่แล้ว เปิดใช้งานเครื่องหมุนติ้วๆจัดการกับเบน เรียกได้ว่าตอนนี้เบนนี่โคตรซวย ที่ด้านนอกจูลี่ก็ได้ตามมา ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ไปแข่งนะครับ เธอพยายามที่จะเข้าไปช่วยเบน พร้อมกับตำรวจคนอื่นๆ ทางด้านของเซอร์เพนที่เห็นว่าท่าจะไม่ค่อยจะดี ก็ได้ไหวตัวหนีไปก่อน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้กลับมาที่บ้าน เกวนก็ได้ถามกับจูลี่ว่าทำไมถึงยอมทิ้งการแข่งขัน โดยเธอก็ให้เหตุผลว่าก็เบนสำคัญที่สุดแค่นี้เอง ต่อมาจูลี่ก็ได้ชวนทุกคนไปช้อปปิ้ง แต่ในขณะนั้นก็ได้มีรายการซูเมอร์สแลมเมอร์มาพอดี เธอจึงได้ถามกับเบนไปว่าจะอยู่ดูไหมล่ะ เบนก็ได้ตอบอยากดูอย่างไวเลยนะ จูลี่ก็เข้าใจเขา แถมยังไปทำป๊อปคอร์นให้กินอีก เรียกได้ว่าจะแสนดีอะไรขนาดนี้ แต่ในขณะนั้นชิปก็ได้มีอาการแปลกๆ เห่าใส่เควินและเกวนซะแบบนั้น เมื่อทำอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย สาวๆ ก็ได้พากันไปช้อปปิ้งกัน เควินก็ต้องคอยเป็นคนถือของเหมือนตามเคย เกวนก็เลยถามกับจูลี่ไปตรงๆว่าทำไมถึงไม่ยอมบินไปแข่งเทนนิสนั่นมันอนาคตของเธอเลยนะ แต่จูลี่ก็ไม่สนใจ และบอกว่าเธอแคร์เบนมากกว่า และในระหว่างที่กำลังจะลงลิฟต์จูลี่ที่กำลังโมโหก็ดันเผลอผลักเกวนลงไป เรียกได้ว่าเกวนที่ซวยจัดถึงขั้นขาหักเลยนะ คุณหมอก็ได้ใส่เฝือกให้เธอ และเกวนจะต้องอยู่ในสภาพนี้เป็นเวลา1 เดือน เกวนก็ได้สงสัยว่าจะต้องมีใครทำอะไรกับลิฟต์แน่ๆ เธอจึงใช้เควินไปตามสืบเรื่องนี้ แต่เควินที่ไม่อยากทิ้งเกวนไว้คนเดียว ก็เลยให้เบนกับจูลี่ไปแทน ทั้งคู่ก็ได้กลับมาที่ลิฟต์นั้นอีกครั้ง ช่างซ่อมก็ได้บอกกับพวกเขาว่าลิฟต์นี้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย เบนจะได้โทรมารายงานเรื่องนี้กับเกวน ถึงจะได้ฟังแบบนั้นเธอก็ยังคาใจอยู่ ไหนจะเรื่องชิปที่อยู่ๆก็ดุร้ายขึ้นมา เธอจึงให้เควินไปตามเฝ้าดูจูลี่ โดยในตอนนี้เบนและจูลี่ก็กำลังดูหนังกันอยู่ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่อยากดูหนังเลย สงสัยอยากดูแหนมกระบองเพชรของเบน เควินก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ว่าจูลี่นั้นมีอาการที่ผิดปกติไป จังไรขึ้นมาเยอะเลยนะเนี่ย หลังจากที่ดูหนังกันเสร็จ จูลี่ก็จะชวนเบนไปเสร็จต่อ แต่ในตอนนั้นเองเขาก็ได้รับข่าวว่าไอเซอร์เพนไม่ได้ปรากฏตัวอีกแล้ว เบนจึงไม่แคล้วขอจูลี่ไปจัดการมันก่อน ซึ่งรอบนี้จูลี่ก็เข้าใจบอกไปไปรีบไปเลย แต่เมื่อเบนมาถึงก็เห็นแค่คราบของมัน เซอร์เพนมันลอกคราบหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้ จากภาพก็ได้ตัดกลับมาที่จูลี่ ที่ตอนนี้กำลังถูกเควินสะกดรอยตาม เควินก็ได้ตามเธอไปสักพัก จนสุดท้ายก็ได้ละสายตาจากเธอ แต่ว่าในขณะนั้นเองเมืองรอบๆด้านก็ได้เกิดมีชีวิตขึ้นมา และทำท่าทำทางจะมาแดกเควิน เควินที่ได้เห็นแบบนั้นก็วิ่งสิครับรออะไร อยู่ต่อไปมีหวังตายห่าแน่นอน แต่สัตว์ประหลาดตัวนั้นมันก็ไม่ยอม ก็กูจะจัดการมึง จะหนีไปไหนก็ไม่พ้น แต่ในระหว่างที่เควินนั้นกำลังจะแย่ อุลตร้าแมนเบบี้อุดก็ได้มาช่วยเขาไว้ เควินก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ดึกของวันนั้นเบนจะได้มาหาจูลี่ ซึ่งก็เป็นพ่อของเธอที่เปิดประตูออกมาพ่อที่ไม่ค่อยชอบหน้าเบนก็เลยปิดประตูใส่แม่งเลย ไม่อยากคุยด้วย แต่เมื่อเบนกำลังเดินกลับมาถึงบ้าน ก็ได้เห็นกับจูลี่ที่นั่งรออยู่ โดยเธอซื้อเฟรนช์ฟรายแซ่บมาให้เขา เบนจะได้ชวนเธอเข้ามาในบ้านก่อน เบนจะรู้สึกว่าพักนี้จูลี่ทำตัวดี ก็เลยว่าจะจัดให้2-3ที เพื่อเป็นการตอบแทน แต่ในระหว่างที่เขากำลังเลือกรายการทีวี ก็ได้มีโฆษณาแจ้งเตือนมาขัดใจ กูบอกเลยไง ให้สมัครพรีเมียมกับ NF หลังจากนั้นเบนก็ได้เลือกดูรายการสดกีฬา และก็ได้เห็นว่าในตอนนี้จูลี่กำลังแข่งขันเทนนิสอยู่ เบนนี่ก็ถึงกับตกใจ และวิธีอยู่ข้างกูได้มึงคือใคร และความจริงก็ได้ถูกเปิดเผย ว่าแม่สาวคนนี้ก็คือเอเลนานั่นเอง โดยเธอต้องการที่จะจับเบนเป็นผัว เธอสามารถเป็นให้เบนได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสาวแซบหรือว่าสาวอ่อนโยน หรือแม้กระทั่งสาวซาดิสถ้าผมเป็นเบนนี่ผมก็เลือกคนนี้ ในขณะนั้นจูลี่ก็ได้กลับมาถึงบ้านทำไมมึงกลับมาถึงไวจังวะ เมื่อกี้ยังแข่งอยู่เลยไม่ใช่เหรอ เอาเป็นว่าเมื่อกี้อาจจะเป็นข่าวย้อนหลังแล้วกัน เมื่อจูลี่ได้เห็นกับเฮเลนาก็ได้ถามกับเบนไปว่าอีนี่มาทำไม เฮเลนาก็เลยบอกว่าแย่งผัวมึงไง จากนั้นเธอก็ได้เข้าไปจัดการกับจูลี่ เบนจะได้แปลร่างเป็นอัลติเมทเอ็กโคเข้าไปช่วยเธอ แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรเฮเลนาได้เลย จูลี่ก็เลยถามไปว่าทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะความรักอย่างนั้นเหรอ เธอไม่รู้จักความรักจริงๆด้วยซ้ำ เฮเลนาที่เห็นว่าเบนกับจูลี่รักกันมาก ก็เลยยอมตัดใจและก็บอกว่า ฉันอาจจะไม่รู้จักซึ่งความรัก แต่ฉันรู้ว่าความเกลียดนั้นเป็นยังไงพูดเสร็จเธอก็ได้หายไป ทิ้งเบนกับจูลี่ไว้ซะแบบนั้น และผมก็จะขอตัดจบตอนนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมตอนต่อไป ซึ่งฝากทุกคนนิดนึงนะครับ ช่วยไปกดติดตามช่องเหมียวตุนที ผมการันตีเลยว่าช่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งช่องที่มาแรงสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไปแล้วครับบ๊ายบาย